สวัสดีค่ะทุกคนคือเป็นคลิปที่เราแบบว่าไม่ได้ตั้งตัวว่าจะถ่าย แต่ว่าแบบ ถ่ายแล้ว เพราะว่าเรื่องมันเกิดจากว่า เมื่อวันที่ 11 ก็คือเมื่อประมาณ 2 วันก่อนเนาะ LisaBlackpink นั่นแหละค่ะทุกคน เขาไปสัมภาษณ์ ของ Complex Goat Talk ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงดูโพยนี่ Goat Talk with Complex นะคะ แล้วได้ให้สัมภาษณ์ว่า ชอบ Truffle Chips ซึ่งเรานั้นก็คือ <laughs> ซื้อมาแล้วค่ะ คือไม่ได้บอกนะว่าลิซ่ากินยี่ห้อนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ Chips ที่เป็นรส Truffle เราก็เลยจะมาแบบ เปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง นะ ASMR แล้วหนึ่ง ก็จะแกะตรงนี้ เดี๋ยว แกะไงเอ่ย อ๋อ น้องคนเนฟสนิทมาก คือแบบแทบหาไม่เจอ ก็คือฉีกขึ้นนะคะ <gasps> เป็นยังไง เอ้ย ก็เหมือน มันฝรั่งยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ ได้มาเต็มๆแบบ อุ้ยกลิ่นแบบเห็ด Truffle มากเลยคือทุกคนดูสิ เห็นไหม ใช่ อุ้ยน่ากินมาก กลิ่นแบบเห็ด Truffle เลย แล้วก็ มันเป็นมันฝรั่งที่แบบ ก็มันฝรั่งแหละแต่มันมีแบบรสแบบ Truffle อะรสเหมือนแบบเห็ด Truffle อะ ก็มันรสเห็ด Truffle อะเนาะ ใช่แต่ว่า
Duh.
แบบ กรอบมาก อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยนะ อร่อย อร่อยอะทุกคน เข้าใจแล้วทำไมถึงชอบ เย้ ดีมาก นะคะ ไปซื้อกันได้นะคะทุกคน เราซื้อจาก Shopee นะ อร่อยมาก love ลิซ่าเหมือนเดิม อ่ะอย่าลืมไปปั่นวิวนะคะลาลิซ่ากับมันนี่นะคะ ใน YouTube ใน Spotify ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จริงๆก็มีแค่นี้แหละเนาะแค่มาชิมให้ดูเฉยๆว่ามันอร่อยหรือเปล่า แต่สรุปก็คืออร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ไปกินต่อแล้วค่ะ ไม่ใช่อะไร <laughs> โอเคบ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย